นี่ครับวันนี้ก็ชุดตีซ่องของหมายเสียบ อำเภอชะอวดเสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วแล้วแบบนี้แบบซอยกับแบบซอย พี่น้องที่หมายเสียบพี่น้องขอบคุณที่ใช้สินค้าของพรหมคีรีสินค้าโอท็อปครับ ได้ของชายได้กุศลช่วยคนมีงานทำครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ถ้าหากไทยทำไทยชายคนไทยไม่อายเราก็ยุ่นขอเชียร์นิสิตติกอย่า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 ไปปลานูแล้วเจ้าเดี๋ยวเพื่อนอีไม่กลายปอใจเอาเอาของเราว่ากับนั่นแน่ว่างนี้ความกัดแย้งมันมากขึ้นเล่นเล่นกับของเราเนี่ยแต่ว่างไว้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ครับอ๋อไม่ใช่เพื่อนแต่ขอแล้วเดี๋ยวนี้ นักร้องนักแสดงอะไรก็ไปกันคนติดคนต่างมัวตัวมาแล้วครับเอานี่แรงเดินตามมีแต่ขอขอบคุณครับที่อุดหนุนสินค้าคนบ้านเราครับได้กุศลช่วยคนมีงานทำกับได้กองชายได้กุศลช่วยคนมีงานทำกับวันนี้แบบนี้หกร้อยบาทเจอที่ไหนก็หกร้อยพี่ครับที่หมายเทียบไม่ต้องเดินทางมาดีกันอย่างหกร้อยมาถึงที่บ้านก็หกร้อยตลาดด้วยอิฐสองร้านก็หกร้อยหลายๆร้านทำได้ครับแถวสีชนแถวเทพรัตน์อ่าป่านพ่อปลานูชาวว่างจันดีหกร้อยปีกับแบบนี้แบบข้อกับสี่เลยเอ้าแบบข้อแล้วไตต้องเสียตังค์กันละอย่าตื่นแล้วครับเออแม่นี่เขาเรียกว่าแบบข้อไม่ใช่แบบข้อเอาเอาเอาไม่ใช่ข้อปีปีไอ้นี่ไอ้นี่แบบข้อข้อชักมาแบบนี้นี่นี่นี่ใช่แบบนี้ข้อมาแบบนี้ไอ้ยา ไอ้นี่ก็เรียกแบบข้อสี่เลยเอ้าชาตินึกว่าแบบข้อไม่ต้องเสียเบี้ยขนาดชาตินี้เอาเลย <laughs> ไอ้นี่แบบข้อแบบข้อครับเอออันนี้ที่เลยครับเจอกันได้กันที่ร้อยปีครับอืมเด็กเดียวเข้ามาซ่อมมาซ่อมฟรีได้ครับเขามีกล้องเขาไม่ต้องซื้อครับเราซ่อมไม่ฟรีเที่ยแต่เลยเด็กเดียวมาใช้มาที่ปีเลยตั้งแต่รุ่นแรกเด็กเด็กเด็กทำแฮนด์เบรกรอยเบอร์เทนเนาะ ไอ้ก็ยอดก็จ้านกองจ้านอย่างกลมเดียวเอ็ดมา อ่าชอบมาไปเที่ยวแต่ขาดาปริงหกสิบบาทก็ไงเลยก็ไม่เอาครับไม่เอาเอาตาตีอะไร อ่าพอก็ย่อเลยว่าใจแล้วนี่ไม่ต้องอะไรแล้ว แล้วตายกับลูกย่อเนี่ย <laughs> ดูว่าเขาย่อนี่แต่ว่าว่าใจที่เออลาก็ยังตายกับย่อเลยนั่นแหละ อ่าใครบ้างก็ไม่ชอบย่อ คนเราเกิดมาชอบยอพะนาวพะนอพะนาวพะนอชอบยอทั้งนั้นยอกันยอกันนั่นมีความหมายยอหญิงยอชายรับรองใครๆก็ชอบยอไอ้ละกะชอบยอเว้แล้วกับตาไก่มาผวนตำนี้สักทีแล้วไม่กันมาเฉยครับเพราะฉะนั้นย่อไปก่อนครับแต่ย่อแล้วต้องเป็นความจริงกันไม่ใช่ย่อเวอร์ย่อว่าไม่เอากันเลยครับย่อแล้วก็เดี๋ยวย่ออาตีเพื่อก็ย่อเพื่อทำลายไม่เอาย่อเพื่อทำลายไม่เอาครับขอบคุณเลยครับนี่เสร็จแล้วของอ่า หมายเสียบหมายเสียบจุดที่ซ่องก็หมายเสียบเสร็จแล้วต่อเช้าส่งให้ครับผมขอบคุณขอบคุณครับผม